Test ก่อนเฮีย
กูก็อะไรได้
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพังหน้าจอกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮียแป๊บหนึ่งไอสัตว์เดี๋ยวกู test หน้าจอแป๊บเดียว โยโย่เฮียเดี๋ยวเพื่อนกูเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูก็ live stream ใน TikTok มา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 
พูดเชี่ยอะไร
ก่อนเฮีย อ่าได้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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้โอเคได้อยู่ได้อยู่ มามามา วันนี้อ่ะมา
อะไรวะ ปรับยังไงบ้างวะ
ปรับอย่างนั้นแหละไอสัตว์
ปรับแบบวิดีโอปรับแบบเล่นเกม
ไหนเดี๋ยวกูปรับให้เปล่า เล่นเกมไงมามาเดี๋ยวกูปรับให้มา
จะปรับแบบเล่นเกม
อ่าไอสัตว์เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
เฮ้คอยทำ
คุยเลยล่ะ มามาครับมาครับ
ไลท์หน้าจอแบบนี้
เฮ้ยไอ
เออ
เน็ตอ่าฮะอะไรนะ
แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปยังไงวะ
น่าจะกูดูก่อนไงกูดูให้ไหม จะใส่อะไรไปบ้าง คืออันนี้การเล่นเกมมือถือคือหมดนี้
อือฮึ
Live Studio
มึงเล่นไปไหนเนี่ย
Live Studio ไม่ใช่อันนี้คือเล่นเกมมือถือแล้วมันจะทำอะไรต่อ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปกเปลี่ยนชื่อเรื่องก็ได้
เออที่จริงไอ้นั่นมันเขียนว่าทีเอลมันว่านี้
เปลี่ยนเป็นแนวนอนก็ได้น่ะเปลี่ยนเป็นแนวนอนอะ
แน่นอนเหรอ
งานเปลี่ยนเป็นแนวนอน ได้ละ เดี๋ยวกูเข้าไปเล่นก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
ตอนแบบแนวนอนแนวตั้งแนวนอน
เออเปลี่ยนเป็นแนวนอนไง
โอเค
live stream เลยเพราะมัน TikTok มันตั้งค่าอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
ใช่เหรอ
หรือไม่ก็โหลดแอป Prism มา เดี๋ยวกู live stream นะ
แล้วปิดเสียงเนี่ย
ฮะ
ปิดเสียง
เปิดเสียงไม่เปิดเสียงเหรอ
อือฮึไม่เปิด
ไม่กูไม่เก็ต
อืม
อันนี้พ่อ อันนี้แม่
มันไม่มีว่ะ
มันไม่มีแบบนี้ก็ ตายไม่มี
มันไม่ปิดไมค์ มันไม่ปิดไมค์
What
ไม่เคยเล่น TikTok ทำไม่ได้ว่ะ อ่ะ
อะไรอ่ะกูมึงดูดิมันตัวเท่าเดียวกันแล้วมึงดู
ไม่เคยไม่ ไม่ได้
เฮ้ยเกมเฮีย
หน้าตาไม่เหมือนกันเป๊ะ
ฮะ
แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้แต่จะเล่นก่อนเลยไหมล่ะกูจะได้เข้า map ก่อน
อืมอืม
มันเข้าเซิร์ฟวีได้ป่ะอีเวดอะไม่เคยเล่น
ไม่ใช่หน้าตามันเหมือนกันเลย
เคยเล่นอยู่ครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงอะสองชั่วโมงก็ไม่ได้เล่นเลยเจ็ดสิบโลพ่อมึง
สวัสดีครับคือพ่อดัง
พ่อดอง
หืมหมดคนเยอะ
มังโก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 
คุย
มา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 เชนเชนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มึงไลฟ์มึงไลฟ์เหรอมีคนดูปะ
ไลฟ์แล้วยังยังไม่มีคนดู คนดูสองคน พูดเพราะหน่อยครับเดี๋ยวเป็นหมัน <laughs> จริง
เขาบอกว่าอะไร
จริง
เขาบอกว่าอะไร
<laughs> ขอขอสวัสดีคนดูสองคนแรกด้วยนะครับก็วันนี้ เดี๋ยวขอผมขอเข้า map แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเข้า map ก่อน ดูไลฟ์ที่แล้วไลฟ์ไลฟ์ที่แล้ว เออคือปึกแท้ คือ ไลฟ์ที่แล้วอ่ะมันกรี๊ดอย่างดังอ่ะคือกรี๊ดอย่างดังอ่ะเจอแบบตัววิ่งไล่อ่ะ
อ่า อะไรครับ
โคตรปั่นอ่ะ เฮ้ย โอเคครับโอเคแป๊บนึง เฮ้ยทำไมเราบอกทำไมเข้าอีเวนต์ไม่ได้วะ เข้าอีเวนต์ไม่ได้วะ เราหนีไปเล่นแบบ Nextbot แทนไหม
แบบนะ
Nextbot
แบบอะไร
ก็เน็กบอลเลยก็มาอีเวนต์อะ
เออ Nextbot ดีกว่าขอเปลี่ยนขอ แอบไลฟ์มันไม่แอบไลฟ์ครับวันนี้เป็นวันเคลียร์งานนะวันนี้เป็นเคลียร์งาน มันมัน
เขามาแอบเล่นเกมเหรอ
มันเคลียร์เออผมมาแอบเล่นเกมครับ N E C X ปิดเทอมแล้วครับปิดเทอมแล้วครับ ปิดเทอมแล้วก็มา live stream
ก็เขาไปกันของพ่อพี่
โอ้โห
Nextbot หุบปากมาแล้วครับ
ที่ทำอะไรดิ
ครับมาพูดคุยกันได้ครับมาพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเข้าละ ได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงยัง มา มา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  เป็นเสียง เด็กไม่ดีทำ มันเป็นมันเป็นมันเคลียร์งาน มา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 เปิดเครื่องละ มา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 เปิด
เปิดแล้วเหรอ
เอาไปละนี่ไอสัตว์มา มาเด็กบอท
พอดังไง
เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นพลังช้างอยู่ใช่ไหม
คนดูอีกคนนะมึงเขาไปดูกันที่ไหนวะ
เรา ปิดจอแป๊บนึง
อยู่ว่าเขาดูกันที่ไหน
ฮะ
เขาดูกันที่ไหน
ดูในใจ
เอาดิเขาดูกันที่ไหน
ก็ดูกันใน YouTube ไง
ใช่เหรอ
เออ
ไปดูเรื่องไปดูดิเดี๋ยวค่อยไลฟ์
ก็ไปดูใน YouTube ดิ
ไม่อยากไลฟ์
คือไม่อยากเล่นด้วยเหรอ อ่ะถ้าให้กูเล่นเดี่ยวเลยเหรอ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูก็ไปเล่นกับมึงไง
เออมามาเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะอ่าตอนนี้เดี๋ยว
ซาสบี
อันนี้ก็ให้ลบเลยแล้วกัน มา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 
มันก็ไม่ต้องบังจอใช่ไหม
จะได้ไม่บังจอ
แน่แน่ดู live stream ของไอ้ยูเว่
ที่ชอบ
กูไม่เห็นมึงไลฟ์วะ
นี่ไง
เนี่ยก็ไรเนี่ย
แดงๆน่ะไม่เห็นเหรอ
แดง
เออกูเห็นแล้ว
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย
กดผิด
นั่นนั่นไอสัตว์เดี๋ยวกูมา ทำไมวะ
มันได้อู้ยไม่โทรศัพท์กูอืม
ฉันก็ด้วย ต้องติดตามก่อน
กดติดตามแล้ว
มันจะโหมดจำกัดผู้ชม มันจำกัดการดูผู้ใช้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกำลังเล่นละกำลังเข้าละ มาเชนเข้าเข้าเกมเลยเข้าเกมเลย ไปตามมาจะ
จะมาดูยูเว่หนาวไปด้วย
มาแล้วครับมาแล้วครับ ได้แล้วใช่ไหมอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ
มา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  ก็ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมใน live stream Nextbot นะครับก็ดีดพลังช้างวันนี้ <laughs> ก็นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ขอให้กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยสัตว์นะครับก็
เฮีย
ใน live stream นะครับ yusus Live วันนี้ก็จะมาไลฟ์เกม Nextbot นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนกำลังจอยตามมานะครับเดี๋ยวกูกดเล่นก่อน
ชื่อรามอ
เพื่อนชื่อลามอนนะครับ <laughs> ลาเชนในสัตว์ เอามามาครับ
แล้วก็มีราชันลาดเวทเดียว
มันเริ่มแหลก
แล้วก็ราชันเกสร
ขอ ปรับปรับขอปรับแป๊บนึง
อ๋อ
ระดับเริ่มต่ำตบดี อืมไอสัตว์จะโดนมือถืออยู่แล้ว
เข้ากำลังเข้าเล่นแล้วเล่นแล้ว
นี่ยังไงนะครับ Nextbot เราต้องวิ่งใช่ไหมอ่ะ อุ้ยไอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นเลยว่ะยูเว่
สัตว์ ตายไอ้เหี้ยเปิดมากูตายเลย
เราได้มองไม่เห็นที่อะไร
พร้อมดูครับพร้อมดูครับพร้อมดูพร้อมดูพร้อมดูมามามา
อยู่ไหนยูเว่
กินน้ำอ่ะเดี๋ยว
มึงปิงเหี้ย
วิ่งยังไงวะวิ่งไงอ่ะ
กดวิ่งอ่ะมองไม่เห็นหรอ
อ๋อ เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ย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 เด็กบอลเหรอ
เฮ้ยกูตาย
กูหลบในห้องน้ำก่อนอยู่วะ เซิร์ฟปลอดภัยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ นี่ไง นี่ตรง มันอยู่ไหนสัตว์อยู่ไหนแล้วกูต้องเอาชีวิตรอดใช่ปะ
มาเนี้ยมาเนี้ย
มาวะเฮ้ยถูกปะ ไม่อยู่สัตว์ไม่อยู่ไม่อยู่วิ่ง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  มีสองคนครับครับครับ
คนดูสิบหกคนละ
มีสองคนมีเฮ้ยเหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
ครูมาเหรอเมื่อกี้ ครูอะไร
กูอะไรวะ ของเพื่อนกู
ตกใจ
เพื่อนกูชื่อเจ็ดอ่ะ
มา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  มาแล้วมาแล้ว มามา
ปิดไม่ให้คนดูยังไงวะ
ฮะ
แบบไม่ให้เพื่อน
ไม่เสิร์ฟ ตายเลย รั่วเลยรั่วเลยมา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  คือ ยังไม่ค่อยชิน
อุ้ยเหี้ย
มาครับมาครับมาครับ เราต้องเดินมาตรงนี้อ่าอ่าใช่ใช่อยู่ไหนเนี่ยไอเชนอยู่ไหนน่ะเร็วโอ้โหเดี๋ยวเจ็บ เฮ้ย เพื่อความ ปิด เอ๊ะเอ๊ะ อะไรอ่ะกูจะออกไปไงอ่ะ วิ่ง กิ้ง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  กิ้งโอ้โหเหี้ย
มาเลยส่งนะครับ
โอ้โหสัตว์ เอาไงวะเนี่ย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  ไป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 ลองลองเล่นหน่อย กูไปไงเนี่ยอ่าวิ่งวิ่งวิ่ง
เพิ่มแผลอะไรครับพี่มีแต่ของดีๆที่รักมากัน
เออรู้แล้วแล้ว กูจะเดินหนี คุณเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์เปล่า เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์เหี้ยเหี้ยไอ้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 เหี้ยอยู่บอกว่า เฮ้ยไปไหน
อืม
อยู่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 ไปไหนไปไหน
มาดูได้ถอนของนะคะ
มันอยู่ไหนกูกูต้องเดินไปไหนต่อเดินไปไหนต่อไหนเหี้ย มันอยู่ไหนอะ ไหนอะเหี้ยอยู่ไหนวะ
มันไม่ใช่ปี๊ด
มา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 
มันไม่ใช่ปี๊ดอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
มันเป็นแบบนี้
เหี้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
กูได้เอ้ยเมื่อวานกูได้รับกูได้เจอ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ตลกเหรอ ตลกกัน
เหี้ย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 เอาไงวะ ไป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 
ขายไก่เพชร
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไปดิ
โอ้ขายไก่
ตลกเหรอ
กูตัวกระจายเลยสัตว์
ไม่ดีไหมเนี่ย
เขามีแต่ไก่ตันมีแต่ไก่เพชร
มามา
แต่ไม่มีไก่
ตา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 นี้มา
ยังไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวกูไป ไปเวสเกตดีอะ ตอนเที่ยงตอนตอนเที่ยงแอบหนีไปเวสเกตดีกว่าเฮีย
อะไรของนะครับ สวัสดีครับ
คิดเหมือนกันไหมล่ะมอสไปเวสเกตป่ะตอนเที่ยง
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเหรอ
พี่ตาเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเที่ยงครับเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยววันนี้อาจจะอาจจะมีคลิปไปไปเวสเกตหรือไม่ก็อาจจะไลฟ์ไปเวสเกตนะครับอาจจะไลฟ์ตอนเที่ยว แต่ไม่น่าจะไลฟ์เพราะว่ากูน่าจะอายเขาเฮีย กูไม่ใช่ไฮโซปิงที่มาเดินไปที่สาธารณะแล้วก็ไลฟ์ไปทั่ว
ทำไม กูไลฟ์นะ
เฮ้ยโซนิกมึงจะไลฟ์เหรอ ตอนไหน
ตอนนี้
แล้วตอนไปเวสเกตจะไลฟ์ปะ
ไม่รู้
ตอนสิบเอ็ดโมงกูจะเดี๋ยวตอนสิบเอ็ดโมงกูจะปิดไลฟ์แล้ว
จะสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ใช่ใช่ อีกสองนาที
อยากปิดเสียงอ่ะ
ไปครับ เรื่องไหนก็ดีคำ เรื่องไหนก็ดีคำหยาบติดได้ สักนิดนึง กลัวว่าผมจะติดเหลืองเหรอครับกลัวผมจะนะครับเพราะว่า
มาไลฟ์มาดูผมไลฟ์ได้ครับใน TikTok ครับ
เออ เดี๋ยวไปดู TikTok ไลฟ์ลาเชน TikTok ชื่ออะไรนะ แป๊บนึงก่อนด้วยเฮีย
อ่า เปิด ไลฟ์ช่องนี้ครับไลฟ์ช่องนี้
กล้องมันติดว่ะ
เปิดดิ
เปิดกล้องแล้วเนี่ยแต่กล้องไม่ติด นี่นะครับ มาไลฟ์ช่องนี้ได้นะมาดูไลฟ์ช่องนี้ได้เห็นไหม อ่าช่องนี้นะครับ
บอกชื่อเขาเลย
นี่นี่นี่ช่องอ่า เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
แม่ง
บอกอันนี้เข้าไป
handle handle แม่งโคตรควยอ่ะ
เอาให้มันดูเอ้ยเอาให้เขาดู
นี่นะครับ TikTok นี้
เขาจะมองเห็นบอก
TikTok นี้ไลฟ์ต่อนะครับก็ประมาณนี้
ครับ
สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับขอให้ทุกคนกด sub ด้วยนะครับก็กด sub ด้วยถ้ามึงยังไม่กดนะถ้ามึงคนดูใหม่อะเพราะตอนเนี้ยคนดูประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ได้กดติดตามกูเลย นะครับก็ ฝากไปกดติดตามกันด้วย ตามนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เวสเกตนะตอนเที่ยงไปบ๊ายบายสัตว์
มาดูช่องนี้ได้ครับ
บ๊ายบาย
ช่องนี้ได้
ใครขยับก่อนเป็นเกย์เหี้ย เฮ้ยยังไม่ปิดไลฟ์เฮ้ยยังไม่ได้ปิดไลฟ์